ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกับรายการเสียงปัญญา Voice of Wisdom กันอีกแล้วนะคะกับดิฉันดรจริยาสอนมยุราค่ะ คุณผู้ฟังคะเสียงแห่งปัญญาเป็นรายการหนึ่งในโครงการพระธรรมสุภาษิตซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รายการนี้จะนำคุณผู้ฟังไปพบกับความรู้และข้อคิดที่ให้กำลังใจ มากกว่านั้นนะคะยังมอบทักษะในการคิดและแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วยปัญญาอีกด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ฟังกับวันเวลาที่ผ่านพ้นไปเชื่อว่าคุณผู้ฟังคงจะมีโอกาสได้นับพระพรด้วยการขอบคุณคนรอบข้างสิ่งรอบตัวหรือแม้แต่สถานการณ์เหตุการณ์ต่างๆที่ต้องเผชิญกันนะคะ ไม่ว่าใครคนนั้นสิ่งสิ่งนั้นที่เข้ามาในชีวิตของคุณผู้ฟังจะทำให้รู้สึกมีสุขหรือเป็นทุกข์ให้เราขอบคุณในทุกกรณีค่ะ ให้เรามีชีวิตอยู่ด้วยความหวังและเป็นความหวังที่ทางทีมงานเสียงสันติอยากจะเห็นคุณผู้ฟังผ่านทุกๆปัญหาไปได้โดยมีองค์พระเยซูคริสต์เป็นผู้นำทางค่ะ คุณผู้ฟังคะเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ชีวิตของเรานั้นจะเป็นอย่างไรจะพบกับความสุขหรือความทุกข์แต่ไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตจะเป็นเช่นไรเราจะไม่หวั่นไหวไม่กลัวเพราะเรามีพระเยซูคริสต์พระเจ้าอยู่เคียงข้างค่ะ คุณผู้ฟังคะเมื่อเราพูดถึงเรื่องของความสุขแล้วความสุขสร้างได้ค่ะโดยเริ่มจากตัวเราก่อนนะคะเช่นให้เราสร้างความสุขด้วยการทำดีกับทุกคนค่ะการทำดีกับผู้อื่นจะช่วยสร้างความสุขให้แก่ตัวเราไม่ว่าความดีที่เราทำนั้นจะเล็กน้อยเพียงใดแต่ก็จะช่วยสร้างความสุขที่ดีต่อตัวเราได้และทำให้เราเป็นที่ยอมรับของคนที่รู้จักเราอีกด้วยค่ะ การทำความดีกับผู้อื่นนับเป็นการให้อย่างหนึ่งนะคะซึ่งทำให้เรามีความสุขซึ่งในพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่าการให้ย่อมเป็นเหตุให้มีความสุขมากกว่าการรับค่ะ คุณผู้ฟังคะพูดถึงเรื่องของการให้แล้วการมอบความสุขหรือการส่งความสุขนับว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งค่ะและไม่มีสุขใดที่ยิ่งใหญ่เท่ากับสุขของการเป็นผู้ให้ค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวของการมอบความสุขให้กับผู้อื่นจะน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน อดใจฟังนะคะในช่วงหน้า ช่วงนี้ฟังเพลงกันก่อนค่ะ
รำพึงรำพันฝันรัก รักเอ่ยไฟหา ยังจำติดตาชวนปลื้มฉันลืมไม่ลง เป็นรอยพิศวาสปักใจมั่นคง ฝังใจพะวงหลง รอคอย อาวรณ์ใจครวญหวนคิด คิดจนพร่ำเพ้อ พาใจละเมอมองมน คิดจนเลื่อนลอยยามนอนถอนสะอื้นตื่นตาแลคอย คิดจนดาวลอยคล้อยเมฆา ฝันก็เชยชม พี่รมรื่นพี่ชื่นตื่นผวา จนใจ ไม่มีใครเมตตาเพียงนิทรา นิจจานึกว่าสุขเอ่ย บางคืนมองจันทร์หันษา นิจจาอกฉัน บางคืนขาดจันยืนลา น้ำตาหลั่งเลย ลมเอ่ยพลิ้วยังแผ่ว ไม่มีแววเลย เหงาใจจริงเอ่ยหลงเชยแต่เงา
คุณผู้ฟังคะ การที่เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ทุกคนต่างก็ต้องอาศัยกำลังใจกันทั้งนั้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจจากตัวเองหรือจากคนรอบข้างก็ตาม เพราะว่ากำลังใจนั้นจะช่วยส่งเสริมและสนับสนุนให้เรามีชีวิตที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ ในสภาพของสังคมในยุคที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และการแข่งขันที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะมีผู้คนมากมายที่เกิดความท้อแท้หมดหวัง หมดกำลังใจ ที่จะมีชีวิตอยู่ คุณผู้ฟังคะ มีบางท่านกล่าวว่า ในการดำเนินชีวิตของเรา สันติสุข ความหวัง ความรัก และความเชื่อ ต้องมีอยู่ในจิตใจและจิตวิญญาณของเรา บางครั้งบางคราวของชีวิตเราที่ต้องเดินในความมืด ความทุกข์ยากลำบาก อาจทำให้เราขาดสันติสุข ขาดความเชื่อ หัวใจของเราก็ไร้ซึ่งความรัก แต่แม้ว่าเราจะขาดสันติสุข ความเชื่อและความรักไปนะคะคุณผู้ฟัง แต่เราก็ยังคงประคองชีวิตในแต่ละวันไปได้ค่ะ แต่หากชีวิตของเราขาดซึ่งความหวังแล้ว ไม่มีความหวัง ชีวิตของเราก็ยากที่จะดำเนินต่อไปได้ค่ะ เพราะนั่นคือเมื่อเรายังมีความหวัง สันติสุข ความเชื่อและความรัก ก็สามารถที่จะก่อตัว ฟื้นตัวขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ ที่ไหนมีชีวิต ที่นั่นต้องมีความหวังใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังเห็นด้วยไหมคะกับคำกล่าวนี้ คุณผู้ฟังคะ และเมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความหวัง แน่นอนค่ะ เราต้องมีความสุขใจ เพราะเรารอคอยสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิต และคงไม่มีใครใช่ไหมคะ ที่จะมีความหวังในสิ่งที่ไม่ดีค่ะ จะเห็นได้ว่าใครก็ตามที่มีความสุขใจ ก็ย่อมที่จะมีความรู้สึกนึกคิดคิดถึงผู้อื่น พอที่จะส่งมอบความสุขเกื้อกูลผู้อื่นได้บ้าง ซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะว่าในยามที่เราทุกข์ใจ สมองและความคิดของเราก็ย่อมครุ่นคิดวนเวียนกับปัญหาของเราใช่ไหมคะ ซึ่งก็ทำให้เราขาดความสุข และเมื่อเราไม่มีความสุข เราจะส่งต่อความสุขนั้นให้ผู้อื่นได้อย่างไร คุณผู้ฟังคะ แต่ก็ยังมีผู้คนจำนวนมากมายนะคะ ที่แม้ชีวิตของเขาจะอยู่ท่ามกลางปัญหา ความยุ่งยากความลำบากของชีวิตเพียงใดก็ตาม แต่พวกเขาก็ยังสามารถที่จะส่งต่อความสุขให้กับผู้อื่นได้ คุณผู้ฟังเป็นหนึ่งในนั้นใช่ไหมคะ ถ้าใช่ก็เป็นชีวิตที่วิเศษจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ให้เราไปฟังความคิดเห็นของน้องๆกันค่ะว่า ในช่วงที่น้องๆมีปัญหาชีวิต น้องยังสามารถมอบความสุขให้กับผู้อื่นได้หรือไม่ น้องๆมีเหตุผลอย่างไรคะจึงทำหรือไม่ทำเช่นนั้น ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งความคิดค่ะ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
ได้ เพราะเราปล่อยวางความทุกข์ได้ และเราก็ต้องเข้มแข็งไม่อ่อนแอให้ใครเห็น แล้วเราต้องร่าเริงด้วยถึงจะไม่เครียด เพราะจะได้ให้คนรอบข้างมีความสุข
ได้ครับ การที่เราสามารถที่จะมอบความสุขให้กับคนอื่น แสดงว่าเราสามารถที่จะควบคุมความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันเสียใจ ถ้าเราเห็นคนรอบข้างมีความสุข เราก็สุขตามคนรอบข้างได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะปล่อยวางความทุกข์ได้ เราสามารถที่จะไม่ทุกข์หรือเศร้าได้ และเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้ค่ะ เพราะจะทำให้เพื่อนมีความสุขและยิ้มได้ค่ะ
ค่ะคิดว่าได้นะคะเพราะว่าในตัวทุกคนเนี่ยมีปัญหาชีวิตอยู่แล้วแต่ว่าการมอบความสุขให้คนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะมีปัญหาชีวิตหรือว่าเราจะไม่มีปัญหาชีวิตแต่มันขึ้นอยู่ที่ว่าเราอยากที่จะทำสิ่งนั้นไหมเราอยากที่จะมอบความสุขให้คนอื่นไหมถ้าเรามอบแล้วเรามีความสุขเราก็อยากจะทำสิ่งนั้นเพื่อที่ ไม่ใช่ว่าคนที่เรามอบให้จะมีความสุขอย่างเดียวแต่คือสิ่งที่เราได้รับก็คือความสุขที่เราได้มอบให้กับเขาค่ะ
แค่ได้ยินเพลงเพลงนั้นที่เราเคยฟังด้วยกันเหมือนครั้งก่อน มันก็ย้อนความทรงจำให้กลับมาราวกับ เป็นเพลงของเรา ยังย้ำเตือนเรื่องราววันเวลาที่เคยมีทั้งดีและร้าย ครั้งสุดท้ายนานเท่าไรที่เรานั้นไม่ได้ พบเจอกันและตอนนี้แม้ฉันจะเข้าใจ ว่ารักของเราได้จบไปก็รู้ไม่ควรทำอะไรเพราะมันก็ไม่เหมือนเดิมแต่ยังคิดถึงเธอได้ไหม ถ้าฉันไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ จะไม่ขออะไรไม่ได้หวังให้เธอคืนกลับมาแค่คิดถึงเธอเท่านั้น แม้รู้ว่าในวันนี้เธออยู่กับใคร ก็ไม่เป็นไรแค่ได้คิดถึงเธอคนเดียวก็พอ จากวันนั้นแม้จะนานแต่ว่าฉันยังจดจำทุกๆอย่าง สิ่งที่ฉันเคยได้ทำให้เธอนั้นหวังว่าเขา คงทำได้ดี กว่าฉันเองที่ทำให้เธอต้องเจ็บช้ำและเสียน้ำตา ไม่ได้ทำดีกับเธออย่างที่ฉันควรได้ทำ ทุกๆวันและตอนนี้แม้ฉันจะเข้าใจ ว่ารักของเราได้จบไปก็รู้ไม่ควรทำอะไรเพราะมันก็ไม่เหมือนเดิมแต่ยังคิดถึงเธอได้ไหม ถ้าฉันไม่ได้ทำให้เธอลำบากใจ จะไม่ขออะไร ไม่ได้หวังให้เธอคืนกลับมาแค่คิดถึงเธอเท่านั้น แม้รู้ว่าในวันนี้เธออยู่กับใคร ก็ไม่เป็นไรแค่ได้คิดถึงเธอคนเดียวก็พอ
คุณผู้ฟังได้ฟังความคิดเห็นของน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของการส่งมอบความสุขให้กับผู้อื่นกันไปแล้วนะคะ แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้ คุณผู้ฟังสามารถเขียนหรือโทรเข้ามาแบ่งปันให้ทีมงานรับทราบกันได้นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือจะโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะ ที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ค่ะ ได้เวลาแล้วล่ะค่ะคุณผู้ฟัง ช่วงนี้นะคะ ให้เราไปฟังเรื่องเล่าเรื่องที่หนุนใจกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้และการแบ่งปันแก่ผู้อื่น ทางรายการขอนำมาสรุปโดยย่อให้คุณผู้ฟังได้เห็นถึงน้ำใจดีของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่มอบความสุขให้กับผู้อื่น ด้วยการให้แตงโมของเธอ ซึ่งเธอรอคอยการเติบโตของมันมานานหลายเดือนค่ะ เพื่อจะได้กินอย่างมีความสุข แต่เธอกลับส่งความสุขของเธอนั้นให้กับผู้อื่นค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงเสียงแห่งปัญญาค่ะ
ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
เรื่องย่อนิทานส่งต่อความสุข จุดเริ่มต้นของเรื่องมาจากเด็กหญิงตัวเล็กๆชื่อลาโม เธออุ้มแตงโมกลับบ้านด้วยความดีใจ เธอรอกินแตงโมมานานหลายเดือน ระหว่างทาง เธอเห็นคุณยายข้างบ้านดูง่วงซึม จึงมอบแตงโมให้ เพราะอยากให้คุณยายสดชื่น คุณยายชื่นชมในน้ำใจของลาโมขณะที่กำลังจะกินแตงโม คุณยายก็มองไปเห็นนักเดินทางที่เดินตากแดดร้อน จึงมอบแตงโมให้ นักเดินทางเดินต่อไป เขาเห็นนักบวชรูปหนึ่ง จึงมอบแตงโมให้เพราะคิดว่าท่านคงจะหิว นักบวชเห็นนักแสวงบุญสองคนเดินมา จึงมอบแตงโมให้เพราะคิดว่าพวกเขาคงจะเหนื่อยล้า นักแสวงบุญเดินมาเห็นชาวนาคนหนึ่งทำงานอยู่ท่ามกลางแดดร้อน และคิดว่าเขาคงกระหายน้ำ จึงมอบแตงโมให้ ชาวนานำแตงโมกลับบ้านไปให้ลูกสาว และลูกสาวของเขาก็คือลาโมนั่นเอง ลาโมดีใจและสุขใจ เธอให้แตงโมแก่คนอื่นไปผลหนึ่ง และเธอก็ได้กลับมาผลหนึ่ง ช่างเป็นเรื่องที่วิเศษจริงๆ
คุณผู้ฟังคะ นิทานเรื่องส่งต่อความสุขนี้เป็นของสำนักพิมพ์ Plan for Kids ค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กำลังใจ หนุนใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือกันและกัน เพื่อการดำเนินชีวิตร่วมกันในโลกใบนี้อย่างมีความสุขค่ะ คุณผู้ฟังท่านใดอยากอ่านฉบับเต็มนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ค่ะตามร้านหนังสือทั่วไปนะคะ เราจะเห็นได้ถึงความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของตัวละครแต่ละตัวในเรื่องค่ะ เชื่อว่าแต่ละคนก็คงจะหิว คงจะอยากกินแตงโมผลนั้นด้วยกันนะคะ โดยเฉพาะเด็กหญิงผู้ที่เป็นคนปลูกค่ะ แต่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก การให้จึงทำให้ทุกคนเสียสละความต้องการส่วนตัวได้ นิทานเรื่องนี้นะคะคุณผู้ฟัง ไม่เพียงสอนเราเรื่องการให้ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แต่ยังสอนเราอีกว่าแม้เราจะไม่มั่งคั่งไม่ร่ำรวย แต่มีน้อยหรือแทบจะไม่มีเลย เราก็สามารถเป็นผู้ให้ได้ค่ะ การให้ไม่จำเป็นต้องมีมากจึงจะให้ได้ มีน้อยก็ให้น้อยได้ค่ะคุณผู้ฟัง เป็นการแบ่งปันความสุขให้ผู้อื่นได้มีความสุขบ้าง แม้จะไม่มากมายก็ตามค่ะ
ฉันชื่นใจเมื่อได้เห็น หัวใจเต้นเพราะได้เห็นดวงหน้า เฝ้าแต่มองมีคลายสายตา ชื่นนักหนาชักพาสุขหรือไทย ฉันจ้องมองเป็นนักหนา เห็นเธอเต็มตาแล้วก็พาเพลินได้ เปรียบดังยารักษาดวงใจชุบอารมณ์ให้ สดใสชื่นชีวัน มองขอมองให้ชื่นใจ เดี๋ยวเธอจะจากไป เหมือนใจจะขาดพลัน ต้องโศกสัน เพ้อรำพัน เห็นเพียงหน้ากันไม่พอฉันสุขใจ แม้ จากไปใจคงเหงา ฉันคงจะเศร้าทุกข์จะเผาสวงไม่ อกจะตรง ทุกทมสวงในขวัญเอ่ยเมื่อไร จะได้เจอกัน
คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังกำลังฟังรายการเสียงปัญญา Voice of Wisdom อยู่นะคะ และวันนี้อาจารย์มีประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งต่อความสุขมาแบ่งปันให้ฟังค่ะ การส่งต่อความสุขให้กันและกันมีหลายรูปแบบค่ะ เรื่องการทักทาย การส่งรอยยิ้มให้กันและกัน ก็นับเป็นการส่งความสุขอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ไม่เสียเงินเลยนะคะ คุณผู้ฟัง แต่ให้คุณค่าและมีความหมายในการอยู่ร่วมกันค่ะ เราจะเห็นได้ว่าปัญหาระหว่างเพื่อนร่วมงานประการหนึ่งที่พบโดยทั่วไปนะคะ ก็คือความอิจฉาริษยา การไม่ชอบหน้ากัน ไม่ชอบนิสัยใจคอกัน เรียกได้ว่าไม่ถูกชะตากันค่ะ ซึ่งกรณีนี้เกิดขึ้นบ่อยนะคะในสถานที่ทำงาน ซึ่งเราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเราเองค่ะ เช่น หากเราไม่ชอบหน้าใครคนหนึ่งในที่ทำงาน โดยเฉพาะที่ทำงานที่เป็นองค์กรเล็กๆนะคะ จะหนีไปไหนก็ไม่ได้ ต้องเจอต้องประสานงาน ต้องทำงานด้วยกันทุกวัน ถ้าเราจะปล่อยให้สถานการณ์เป็นเช่นนี้ ก็คงจะไม่ดีใช่ไหมคะคุณผู้ฟัง เพราะจะทำให้ทั้งตัวเราและตัวคนที่เราไม่ชอบหน้านั้น ไม่มีความสุขในการทำงานค่ะ ปัญหานี้ก็สามารถแก้ไขได้นะคะ ถ้าเราลดทิฐิลดโทสะลงไปบ้าง ถ้าหากเราอยากมีความสุขในที่ทำงานต่อไปนะคะ ง่ายๆนะคะ รอยยิ้มค่ะ ยิ้มให้เขาก่อน แม้ว่าเขาจะยิ้มตอบหรือไม่ ก็คงต้องทำไปเรื่อยๆค่ะ แม้แรกๆเราอาจจะทำไปด้วยความไม่เต็มใจเท่าไหร่นะคะ คุณผู้ฟัง แต่เมื่อเราอยากสร้างกำลังใจให้ตัวเราเอง และละความโกรธ ความขุ่นเคืองใจ ก็ต้องเริ่มทำค่ะ ดีกว่าอยู่กันแบบอึดอัด หรือรอวันให้ลาออกกันไปข้างหนึ่งค่ะ คุณผู้ฟังคะ ถ้าเราอยู่ในอารมณ์ที่อึดอัดนั้น จะทำให้จิตใจของเราหม่นหมองค่ะ ไม่สดใส รอยยิ้มเป็นการปลดปล่อยความอึดอัดความทุกข์ใจค่ะ ซึ่งช่วยได้ระดับหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟัง ให้เราลองสังเกตตัวเราเองนะคะ หากวันไหนเรามีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมาก วันนั้นอารมณ์ของเราจะแจ่มใสค่ะ ความทุกข์ใจก็คลายไปได้บ้างค่ะ คุณผู้ฟังคะ การยิ้มเป็นการสร้างมิตรไมตรีค่ะ การยิ้มเปรียบเสมือนการส่งความเมตตา ความปรารถนาดี หรือแม้แต่ส่งความสุขให้กับผู้รับค่ะ เมื่อเราฝึกทำด้วยการยิ้ม แม้ช่วงแรกจะไม่เต็มใจที่จะทำเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเราทำไปบ่อยๆ มันก็จะค่อยซึมซับไปทีละน้อยทีละน้อยค่ะ จนกลายเป็นความเต็มใจที่จะทำค่ะอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ดีก็จะค่อยค่อยหายไปค่ะ แม้ว่าเรายิ้มไปแล้ว เขาก็ยังไม่ยิ้มตอบนะคะ คุณผู้ฟัง ก็อย่าเสียใจและท้อใจค่ะ ให้เราเพียรทำไปเรื่อยๆ ให้เราฝึกที่จะอดทนกับปฏิกิริยาของคนอื่นนะคะ ที่มีต่อเรา หากเราไม่มีความอดทน เราจะไปอยู่ที่ไหนก็เป็นเรื่องยากหรืออยู่ยากค่ะคุณผู้ฟัง เพราะทุกที่ที่เราไปมีทั้งคนรักและคนเกลียดค่ะ เราไม่สามารถทำให้ทุกคนรักเราได้ค่ะ แต่เราสามารถทำให้เขาเป็นมิตรกับเราได้ค่ะคุณผู้ฟัง รอยยิ้ม การทักทาย การซื้อขนมมาฝาก หรือให้สิ่งของเล็กๆน้อยๆ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ก็ได้หนุนใจเราในเรื่องนี้นะคะว่า อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะถ้าเราไม่ท้อใจเสียก่อน เราจะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควรค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงนี้ขอพาคุณผู้ฟังไปฟังข้อคิดคำสอนจากพระธรรมสุภาษิตกันค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วง Proverbs of the Day ค่ะ
ช่วง Proverbs of the Day.
จงให้คำสั่งสอนแก่ปราชญ์และเขาจะฉลาดยิ่งขึ้น จงสอนคนชอบธรรมและเขาจะเพิ่มการเรียนรู้มากขึ้น จากพระธรรมสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่เก้า
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะ และเวลาของรายการเสียงปัญญาก็ใกล้จะหมดลงทุกทีแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ความสุขเริ่มที่ตัวเราก่อนค่ะ เมื่อเรามีความสุข เราก็จะมีพลังที่จะส่งต่อความสุขนั้นให้กับคนรอบข้างและผู้อื่นได้ค่ะ หวังว่าสาระความรู้ในวันนี้จะช่วยให้คุณผู้ฟังนำไปปรับประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันได้นะคะ คุณผู้ฟังคะ รายการเสียงแห่งปัญญา รายการที่เป็นเสียงที่จะนำคุณผู้ฟังให้ดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย และเต็มล้นไปด้วยคุณค่าทางปัญญา มีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระและความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการส่งต่อความสุขเพิ่มมากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะคะ โดยเขียนแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  เขียนที่มุมซองด้วยนะคะว่า รายการเสียงปัญญาค่ะ หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และหมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด ค่ะ ทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆ และของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งไปให้คุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีบทเรียนมากมายที่มีเนื้อหาที่เป็นเคล็ดลับ ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ คุณผู้ฟังสามารถเรียนผ่านทางไปรษณีย์ได้นะคะ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วล่ะค่ะ ดิฉัน ดอกเตอร์จริยาสอนมยุรา และทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วล่ะค่ะ พบกันใหม่นะคะในครั้งหน้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ
ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยังหยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้าเราในดวงใจซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ความรักมันคงของพระเจ้าไม่เคยยัง หยุด พระเมตตาคุณหลั่งลงมาอยู่เสมอ ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า เราในดวงใจ ซาบซึ้งทุกทุกวันใหม่ พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง ไม่ทุกเช้า ไม่ทุกเช้า พระองค์ทรงความเที่ยงตรงยิ่งนัก พระองค์ทรงความเที่ยงตรง พระองค์ทรงความเที่ยงตรง